สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาแกะกล่องอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งครับ ที่ผมสั่งมาจากต่างประเทศ นั่นก็คือ Hub Charger ของ voltme ตัวนี้นี่เองครับ ซึ่งก็ต้องบอกตรงๆนะครับว่าตอนแรกที่ผมเห็นสเปคของเจ้า voltme ตัวนี้เนี่ยผมก็แทบจะตัดสินใจซื้อในทันทีเลยครับ เพราะว่าต้องบอกตรงๆว่าในห้องของผมเนี่ยมีปลั๊กน้อยมากๆ แล้วตัวของผมเองเนี่ยก็เป็นคนที่มีอุปกรณ์แล้วก็ gadget เยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องไมค์ไฟหรือมือถือที่แบบต้องการ fast charger เนี่ยตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เป็นปัญหาของผมมานานมากๆครับ แล้วที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ต้องแก้ปัญหาโดยการที่ไปซื้อปลั๊กสามตามาต่อ แล้วเราก็จำเป็นจะต้องใช้ตัวอะแดปเตอร์ที่เป็น fast charge ต่ออีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วยิ่งมีหลายอุปกรณ์ก็ต้องมีหลายอะแดปเตอร์ แต่ว่าเจ้า voltme ตัวนี้ตอบโจทย์ผมได้ทุกเรื่องเลยครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องไปพร้อมๆกันครับ นี่เลยครับ voltme V2 Go Easy Desktop Charger นะครับ ก็ตัวนี้นะฮะซื้อเข้ามาในกล่องเนี่ยเขาก็จะแถมเป็น Type C to Type C มาให้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นตัว 1.2 เมตร แล้วก็มีการชาร์จได้กำลังไฟสูงสุดถึง 100 วัตต์เลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ก็เยอะมากๆนะ อาจจะมีกล่องแบบบุบเล็กน้อยนะครับ ไม่เป็นไร โอเค แกะกัน ด้านหลังก็เป็นข้อมูลอุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องนะฮะ จะมีเป็นตัว charger สาย Type C AC cable 1.8 เมตรนะฮะ แล้วก็มีกระเป๋ากับคู่มือนะครับ ด้านในก็จะมาเป็นแบบนี้เลย โอเค อันนี้น่าจะเป็นกระเป๋า เป็นกระเป๋าที่ด้านในก็บุขนแบบนี้เลย ดีครับ ถือว่ากันกระแทกได้ในระดับหนึ่งนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นตัวสาย Type C to Type C ครับ อีกเส้นหนึ่ง อันนี้ก็น่าจะเป็นสาย AC ที่จะเชื่อมตัวหับของเราเข้ากับไฟบ้านนะครับ โอเค แล้วก็ตัวสุดท้ายครับ ก็คือเจ้า charger นั่นเอง นี่ โอ้โห เล็กมากๆอะทุกคน ตอนแรกคิดว่าจะใหญ่นะ ถ้าเล็กขนาดนี้คือดีนะ เพราะว่าพกพาง่ายมากๆ พกคู่กับสายแบบสำหรับใครที่ไปต่างประเทศเนี่ย ผมว่าอันนี้คือแบบสะดวกสุดๆเลยอะซึ่งถือได้ว่าเจ้า charger ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่มีขนาดกระทัดรัดมากๆนะ เนี่ยมีขนาดแค่ฝ่ามือเท่านั้นเอง แล้ว body เนี่ยก็เป็นวัสดุคุณภาพสูงอ่ะ อันนี้จากในสเปคเขาบอกว่าเป็นพลาสติก ABS สีดำด้านนะครับ ซึ่ง ABS เนี่ยก็จะมีความแข็งแรงน้ำหนักเบาแล้วก็คุณภาพสูงครับ ซึ่งนั่นก็ทำให้ได้ความแข็งแรงทนทานนะฮะ แล้วก็มี texture สัมผัสที่ดีมากๆเลยครับ โอเค เดี๋ยวเราลองไปต่อไฟใช้กันดูครับ หลังจากที่เสียบปลั๊กนะฮะทุกคนก็จะมีไฟตรงนี้ขึ้นเลยครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยนะครับทุกคนว่าแบบขนาดเนี่ยมันเล็กกว่าที่ผมคิดไว้มากๆเลยนะ คือถ้าดูจากในกล่องเนี่ยมันดูแบบมีขนาดใหญ่อะแต่ของจริงนี่คือแบบรู้สึกว่ามันเล็กกว่ามากๆเลย อันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับสำหรับใครที่ใช้บนโต๊ะคอม หรือว่าจะพกพาไปข้างนอกเนี่ยการที่มีขนาดเล็กมันก็ทำให้ทั้งดู clean แล้วก็พกพาได้สะดวกครับ ซึ่งเราก็มาคุยกันที่เรื่องต่อมากันครับ นั่นก็คือเรื่องกำลังไฟครับ ก็คือเจ้าเนี่ยเขาจะให้มาทั้งหมด 5 พอร์ตใช่ไหมครับ แล้วแต่ละพอร์ตเนี่ยก็จะให้กำลังไฟที่แตกต่างกันไปครับ เรามาดูที่พอร์ต USB-C กันก่อนนะครับ เห็นไหมพอร์ต USB-C 3 พอร์ตตรงนี้ พอร์ต USB-C ตรงนี้นะครับ เป็นพอร์ตที่รองรับการชาร์จแบบ Power Delivery ชาร์จทั้งแล็ปท็อป แท็บเล็ต หรือว่าสมาร์ทโฟนบางรุ่นเนี่ยสามารถชาร์จได้แบบเร็วมาก ๆ เลย ซึ่งถ้าเกิดคุณเสียบพอร์ต USB-C เพียงพอร์ตเดียว เจ้าตัวนี้จะสามารถจ่ายกำลังไฟได้สูงสุดถึง 70 วัตต์ แต่ถ้าเกิดใช้ USB-C 2 พอร์ต พอร์ตที่ 1 จะจ่ายไฟเหลือแค่ 45 วัตต์ และพอร์ตที่ 2 จะจ่ายไฟได้สูงสุดเหลือแค่ 30 วัตต์ครับ แต่ถ้าเกิดคุณใช้พร้อมกันทั้ง 3 พอร์ตที่เป็น USB-C เลย พอร์ตหนึ่งจะสามารถจ่ายไฟได้ 35 และอีก 2 พอร์ตจะจ่ายไฟได้เพียง 20 วัตต์เท่านั้นครับ โอเค พูดถึงพอร์ต USB-C กันไปแล้วนะฮะ มาพูดถึงพอร์ต USB-A ทั้ง 2 พอร์ตกันบ้างครับ พอร์ต USB-A นะฮะ สามารถจ่ายไฟได้กำลังไฟสูงสุด 60 วัตต์ครับ แต่ถ้าเกิดใช้ทั้ง 2 พอร์ตพร้อมกันนะครับ พอร์ตที่ 1 จะจ่ายไฟได้ 45 วัตต์ และพอร์ตที่ 2 จะจ่ายไฟได้เหลือเพียง 30 วัตต์ แต่ถ้าเกิดคุณใช้ครบทั้ง 5 พอร์ตเลยเนี่ย จะมีพอร์ต USB-C พอร์ตแรกพอร์ตเดียวที่จ่ายไฟได้ 45 วัตต์ ส่วนพอร์ตอื่นๆ จะลดเหลือ 15 วัตต์ทั้งหมดครับ ซึ่งเจ้า charger ตัวนี้นะฮะ ก็มีเทคโนโลยี GaN Fast Charger ด้วยครับ ซึ่งจะเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้ลดเปอร์เซ็นต์ความร้อน ความผิดพลาดและความอันตรายไปได้มากเลยครับ แถมนอกจากนั้นนะฮะ เจ้า charger ตัวนี้เนี่ยยังมีระบบป้องกันไฟหลายรูปแบบมากๆ ไม่ว่าจะเป็นป้องกันกระแสไฟเกิน ป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร แล้วก็ป้องกันความร้อนที่สูงเกินไปทำให้คุณเนี่ยสามารถใช้เจ้า charger ตัวนี้ได้ทั้งวันแบบหมดห่วงได้เลยครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหา charger ดีๆ สักตัวหนึ่งที่เอามาตั้งโต๊ะก็ได้ ใช้พกพาก็ได้ แล้วก็มีกำลังไฟที่สูงเนี่ย ผมมองว่าน้องคนนี้เนี่ยเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นครับ ใครที่สนใจน้องคนนี้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ข้อมูลเพิ่มเติมเอาไว้ให้ที่ใต้ description ครับ ยังไงวันนี้ไปก่อนแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับ โอ้ น่ารักจัง ซึ่งไหนๆผมก็สั่งมาแล้วใช่ไหมครับ ผมก็เลยเลือกกดอีกตัวหนึ่งมาด้วยครับ นั่นก็คือเจ้าจิ๋วตัวนี้เลยนี่ ให้ดูครับ ขนาดเล็กมากแล้วก็สีชมพูน่ารักมากๆนะฮะนี่ผมสั่งมาให้แฟนผมครับ เป็นอะแดปเตอร์ขนาดจิ๋วชื่อว่า voltme Revo 30 mini 2 ครับ ก็เป็นตัวจิ๋วมาก ๆ ที่เป็นพอร์ต Type C นะฮะ เป็น fast charge ระบบ GaN เหมือนกันนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถชาร์จไฟได้กำลังสูงสุดถึง 30 วัตต์ ซึ่ง 30 วัตต์เนี่ยก็อาจจะไม่ได้เยอะมากใช่ไหมครับ แต่ว่าสำหรับ iPhone เนี่ย 30 วัตต์ก็พอแล้วครับ แต่ว่าที่เลือกตัวนี้มาเนี่ยคือน้ำหนักที่เบาครับ แล้วก็คุณภาพดี ความที่แบบพับได้ตัวจิ๋วอะไรเงี้ยให้ผู้หญิงพกน่าจะโอเคนะครับ